อ่า
มีความน่ารักของสองสาวมาฝากกันนะคะสำหรับแม่ทิพย์ทุกคนค่ะ
กินอะไรอ่ะ คนสวยกินอะไรคะ
เป็นวันที่สองสาวนะคะ ก็คือเจเจไอวากับหมวยเล็กอัญญานะคะ
ไอ้ว่า จ๊ะเอ๊ะ
แต่งชุดนี้เลยน่ารักมากๆนะคะ โชว์เอวแบบเซ็กซี่เล็กๆเบาๆนะคะ มีโชว์หลังด้วยค่ะ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ
ไอ้ว่าขนมอะไรคะ กินขนมอะไรคะ ไม่อร่อยอ่ะ
สองสาวนะคะเขาก็จะดูอ่อนหวานอ่อนโยนมากๆเมื่อได้อยู่กับป้านุชและก็พี่ฟ้านะคะป้านุชก็จะเสียงอ่อนหวานมากๆ
อัญญาล่ะอัญญากินอะไร ไหนให้ปนุกินเลย อุ้ยอะไรอ่ะ
ก็ทำให้ สองสาวอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะทำอะไรช้าๆเบาๆ
งำงำงำให้ปนุเหรอคะ
น่ารักเลยสุดๆไปเลย โดยเฉพาะ
ให้ไป
น้องไอวาหรือว่าเจเจไอวาของเรานะคะ
ให้ปนุด้วยนะ
ถ้าเขาได้อยู่กับพี่ฟ้านะคะ
อือหื
ก็จะดูมีความสุขมากเป็นตัวของตัวเองแสดงออกทุกอย่างที่พี่ฟ้าบอกนะ
อ
เต้นสิเต้นด้วยสิ
คะพี่ฟ้าก็เหมือนกันค่ะ พี่ฟ้าก็คือรักทั้งอัญญาและก็ไอวานั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าไอวานะคะ
ฝ้ายเหรอ
ก็อาจจะพิเศษนิดนึงเป็นคนสวยของเขานะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเรียกไอวาตามพี่ฟ้าแล้วนะ
โอ้ยตบมือด้วย
เพราะว่าพี่ฟ้าเขาจะชอบเรียก เจเจไอวาว่าสวยนะคะ
เอ๊
ซึ่งฟังแล้วก็น่ารักดีนะคะ ทุกคนอัญญาก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับ อะไรนะครับ
น่ารักแล้วก็สวยเหมือนกันค่ะ แต่สวยแล้วก็น่ารักกันคนละแบบนะ อย่าดราม่านะคะแม่ทิพย์
เจ็บตัวทั้งตัวเลยเหรอ เจ็บตัวเป็นอะไรคะ
แต่ตัวดูสิยังเป็นมีมันเนี่ย
โอ้โห ไม่สบายเหรอคะ
สบายดี
สบายดีหรือไม่สบายคะ
สบายดีอะแต่พี่ตอนเล่นอยู่
อ๋อนอนเล่นเล่นอยู่โอเค สวยไม่ติ้งแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวมันนี่อันนี้นะ
ไม่หายแล้ว
หายแล้วเหรอคะเย่
ไม่แล้ว
เดินได้แล้วใช่ไหมคะ โอ้โหกระโดดได้ด้วยแฮะ <laughs> เพื่อนไหนคะ เต้นสิเต้นด้วยสิ ฝ้ายเหรอ